อ้าวไม่หนีด้วย มาดิ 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 เอาเม็ดธรรมดาไป ยิงธรรมดาไป ยิงธรรมดาไป หนีดิ เอาไม่หนีอะ ไม่หนีเหรอเพื่อน เอาไปเม็ดหนึ่งเอาไปเม็ดหนึ่ง เม็ดเดียวพอ เอ้ยสวยสวยโอ้โหเกือบตาย มันควรโดนนะ มันควรโดน กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกครั้งกับช่อง JB Gamer นะฮะ วันนี้ ผมมาเล่น ไอ Elsu ในตำแหน่ง offlane นะฮะ เกมนี้เราเจอเป็น Murad นะฮะ รู้สึกว่าเป็นตัว meta ของ patch นี้เลยก็ว่าได้นะฮะ รู้สึกว่าจะถ้าไม่ได้แบนเนี่ยเจอทุกเกมเลยนะ ตัว Murad เนี่ยไม่ off ก็ป่านะ เราเจอกับ Elsu meta อินเดียหน่อยเป็นไงเพื่อน
No one trespasses unpunished.
ทักทายทักทายทักทายเขาเม็ดเดียว
ฝากดูบัฟแดงให้ที
ก็มีแดชสองทีนะ แต่จริงๆตัวเขาค่อนข้างได้เปรียบเรามากนะ แต่เราไม่เคยกลัวอยู่แล้ว แล้วมันยังไงแล้วเพื่อน มาดิ มาดิ อันติมีเปล่าเราอะฮะ
ถอย
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ยิงไม่โดนนะ อ้าวไม่หนีด้วย มาดิ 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 มาดิ
Excellent!
ตัวเมตาอะไรยังไง ไม่มีอันติก็แค่นั้นนะครับ กลับบ้านกันเนาะ เฮ้ย อ้าว เดี๋ยวนะฆ่ามันได้ตัวเดียวมันล่อไปสองตัวเลยเลยเลนล่าง ส่งไม่ค่อยดีนะฮะ
Looking for the perfect spot.
โอ้โหไวโอ สามตัว งั้นล่อไป1,200ตัวเมตาอะไรยังไงฮะ เซล หวัดดีเพื่อน เอาไปเม็ดนึง
100 hits.
มันน่ายังอยู่พุ่มนี้นะ เดี๋ยวก่อนนะ ว่า Murad แม่งน่าจะอยู่แถวนี้มั้ง กูว่าแล้วไง กูพูดยังไม่ทันขาดคำ ตี ว่าเซลมันน่าจะตี dark อยู่นะ รอรัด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 เอ้ย โอ้ไม่ทัน ไม่โดนว่ะ เอาไปเม็ดหนึ่งก่อน
100 hits.
เอาไปเม็ดหนึ่งก่อนเอ้ยไม่โดน เฮ้ยอู้สับแหลมกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไป เดี๋ยวเราจะตบตัวเมตานะฮะแผ่นนี้ ไปเกมนี้ เหมือนมันจะเห็นเราเราก็ถอยสิครับ อ้าว Murad เราเห็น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  เราเห็นเฮ้ยทำไมยังไม่โดนวะ
No one
เฮ้ย
untouched.
อะไร มันไม่ดีนะเพื่อนอย่างนั้นนะ ตายอีกแล้วพี่กู เอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนอันนั้น
100 shots, 100 hits.
จะสับเราเหรอเพื่อน สับถึงหรือเปล่า
Looking for the perfect spot.
เฮ้ย ไม่โดน
Primed and ready.
ไม่โดนนะสับไม่โดนนะ Murad จะ เอาเม็ดธรรมดาไป ยิงธรรมดาไปยิงธรรมดาไปหนีดิ เอาไม่หนีอะ ไม่หนีเหรอเพื่อน
ห้องไบโอให้หน่อย เข้าไม่ถึง
โอ้
Steady hand and gentle on the trigger.
ทีมเราเล่นอะไรวะเนี่ย ทีมเขาซิลฟาร์มนะเฮ้ยซิลอยู่ล่างอย่างนี้ป้อมบนเสร็จแล้วละ โอเค
Ready.
จะได้ไปช่วยเพื่อนนะฮะ รู้สึกว่าเพื่อนเราไม่ไหวแล้วนะ
No one trespasses unpunished.
ตัว meta แล้วมันยังไงอะครับ ตัว meta ก็โดนตบได้อะฮะ เราไปยิงกลางกันได้ไหม ซูม เขี่ยคลิปเลยนะจะได้เร็ว เดี๋ยวไปกันบนไม่ทันนะฮะ
Lining up the perfect shot.
เฮ้ยไวโอเลต เอ้ยไม่โดน โดนก็ไม่น่าตายนะต้นเกมอยู่ มูแหละ
Looking for the perfect spot.
เอาไปเม็ดหนึ่ง
100 hits.
เอาไปอีกเม็ดเอ้ยไม่โดนวะ
Your scalp is mine.
กูแตกอย่างเงี้ยเอ้ยไม่โดนโทษทีว่ะ ไอ้นี่มันฉีกซ้ายฉีกขวา เป็นนะเราเป็นนะเป็นนะเป็นนะ ไม่โดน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 
Steady hand and gentle on the trigger.
มันน่าจะกระโดดเข้ามาสับเรานะเนี่ย มีการเก็บสแต็กไว้ รู้จักเมตาอินเดียเปล่า อ้าวอ้าวอ้าวตายนะตายนะ ตายนะเพื่อนตายนะ
No one
เอามาดิ เล่นมาดิเพื่อน Elsu ก็มียิงธรรมดานะครับ เฮ้ยจะตายปะจะตายปะจะตายปะ
Lightning up.
เอาไปเม็ดหนึ่งเอาไปเม็ดหนึ่ง <laughs> เม็ดเดียวพอ
Primed and ready.
ผมต้องไปกันบนวะ นี่ไง อะไรเราอะไรอะไร ตัวเมตาเหรอตัวเมตาเหรอฮะ อะไรเราอะไร โอ้ Murad ถึงกับร้องครับ
Enemy legendary.
เฮ้ยไบโอเกิดแล้วเนี่ยเพื่อน ต่อไปเอาเป็นดาบแดงเลยนะ ไม่โดนว่ะ
Steady
ผมว่ามันต้องไปกดไบโอบ้างแล้วป่ะ
on the trigger.
ยังไม่ได้นะก็เกิดจัดเลย ต้องไปเพื่อนทำภารกิจหน่อย
แตกเลยไม่มีคนมา
เหี้ย เอ้ย มา หน่อย ขออีกตัวหนึ่งแล้วกันโอเค ตัวเมตาตัวเมตา อ้าวเรียบร้อยอย่างนี้ เรียบร้อย ตัวเมตาไงโดนเลย เดี๋ยวเราไปไล่ยิงไวโอดีกว่านะฮะ
No one trespasses unpunished.
เอาเฮ้ยไม่โดน
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
หวัดดีเพื่อน หวัดดีนะเอ้ยไม่โดนได้ไงวะ
A tower.
ถอย เอ้ยสวยสวยโอ้โหเกือบตาย
You have defeated
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณเลย โอ้ แหมมันต้องอย่างนี้เพื่อน
Lining up the perfect shot.
แต่รู้สึก Murad หายแป๊บนึงแป๊บนึงนะ เอา Murad อยู่แล้วโอเค
An ally has been defeated.
โอ้
Looking for the perfect spot.
เอ้ย ไม่โดน
Enemy has been defeated.
ไอ้เหี้ย พลาดได้ไงวะ โอ้ ไม่น่าพลาดนะเมื่อกี้
Steady hand and gentle on the trigger.
ไม่เป็นไรนะเราพลาดกันได้แต่จริงๆก็ไม่น่าพลาดนะเมื่อกี้นี่ จอโอ้โหยิงว่าวเฉย น้ำตาจะไหล
No one trespasses unpunished.
An enemy has been defeated.
ตัวเมตาตัวเมตา ตีเร็วแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกัน
Your scalp is mine!
Murad อยู่นี่มา
Steady hand and gentle on the trigger.
ไอ้เหี้ยลิงเอามาดิ โดนต้องตายแล้วแหละสวย
Enemy has been defeated.
เอ้ยไม่โดนโอ้ สวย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 ลิงสวยอยู่
Ready and waiting.
เอาไปเม็ดหนึ่ง โอ้จริงๆน่าจะแรงกว่านี้นะ
Your team has destroyed a tower.
<laughs> Murad ร้อง Murad ร้อง นี่
Primed and ready.
โจมตี Dark Slayer
ลอยป้อมนะ Elsu ลอยป้อมลอยป้อมอย่างเร็วหนีจ้า ไปแล้ว
Looking for the perfect spot.
Ready and waiting.
Shut down.
จดเฮ้ยถามจริง จอขนาดนี้ยิงไม่โดน
And gentle on the trigger. Eye of the Falcon.
ฝันดีโอ้โหไม่โดนได้ไง มันควรโดน
Defeated an enemy.
มันควรโดนนะมันควรโดนนะ
Has been defeated. An ally has been defeated.
มันควรโดนนะมันควรโดน
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยทำไมมันยิงป้อมไม่เข้าเลยวะ ยิงไป ยิงไปยิงไปยิงไป เฮ้ยขึ้นมาขึ้นมา
The perfect shot.
ยิงป้อมดีกว่าจบแล้วกู
Been defeated.
ไม่รีบหรอกแต่จบแล้ว
Victory!
โอเค
The spirits of my ancestors.
โอเค แน่นอนอยู่แล้วเราต้องได้ MVP อยู่แล้วนะฮะ โอเคนะฮะแนวทางการเล่น Elsu offlane ก็ประมาณนี้นะครับผม เป็นไงตบตัว meta ไป 06 ไม่ได้เกิด แล้วหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ